สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า พามาดูทุ่งนะคะ ทุ่งหญ้ากับดอกฟันสิงโตจ้ะ กำลังเหลืองอร่ามงามงามพี่น้อง งามหลายงามบางงามแต่ แล้วก็ดอกไม้นี่หอมเลยพี่น้อง หอมหอม สวย สวยนะ สวย เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย เต็มต้นเลย ลมแรง ลมแรง อ้าว เจ้าบินไปแห่งไหน นกเจ้าบินไปแห่งไหน ฝากบอกคำด้วยใจ ร้องต่อไปบ่ได้แล้วเนาะ งามเลยพี่น้อง งามขนาด สวย สะดุดใจสาวแม่ฮ้างนางไม้ ลูกติด เป็นพวงพวงเลยพี่น้อง ส่งกระใสเขินเขิน สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด ถึงแม้บ่มีลูกติด ก็จะได้คิด โอ้ย งามงาม ตะเว็นส่องต้องแอบมุมแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นมันส่องข่อย นี่ ตะเว็นมันส่องข่อย ลมก็แฮง เธอพลิ้วไหวตามลมนะคะ พลิ้วไหวตามลมจ้ะ ดอกคำใต้กลิ่นหอมละมุน สวยกลิ่นละไมนะคะ โอ้ย ร้องเพลงก็บ่จบจักเพลงดอกพี่น้อง นึกออกก็ร้อง อย่างละคำสองคำนะ โอละนอเจ้าดอกคำไทย <laughs> อย่าบอกเลยนะใครๆ ว่าฮักเราได้ งามเนาะ งามอีหลีเด้อพี่น้อง หอม เอาไปตามลม เอาไปตามลม หญ้า น้ำ หญ้าตำแยพี่น้องเอ้ย หญ้าตำแยที่กินได้เดี๋ยวโห แต่โดนขาเป็นปื่มเลยแหละวันนั้นน่ะ <laughs> วันนั้นน่ะโดนขาเป็นปื่มเลยพี่น้อง แต่เราลองกินแล้วนะ เราไม่ชอบ เนี่ย เราลองกินแล้วเราไม่ชอบนะ เราก็จะไม่กินอีก <laughs> <laughs> เราไม่ชอบเราก็จะไม่กินอีก <laughs> ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะพี่น้องจ๋า ต้นแอปเปิ้ลต้นนี้ ดอกยังตุมุติมิอยู่ สวยสวย ชมดอกไม้สวยจ้ะ ดอกไม้สวยสวย กำลังเต็มต้นเลย แอปเปิ้ลน้อย อันนี้แอปเปิ้ลน้อยนะต้นนี้ อันนี้เป็นแอปเปิ้ลน้อยพี่น้อง สวยมาก อันนี้จะสวยนะพี่น้อง เห็นไหมนี่อะไร โอ้ ลม พี่น้องเอ้ย คืองามแท้พี่น้อง ดอกเชอร์รี่จ้ะ สีขาวเนาะ สีขาวล้วนๆ เลยจ้ะ พวงใหญ่ๆ พวงใหญ่มาก แต่เชอร์รี่ต้นนี้เขาจะไม่ค่อยจับลูกเด้พี่น้อง ดอกงามๆ อย่างนี้ เขาจะไม่ค่อยจับลูกเด้ สวยสะดุดใจ สาว ดูต้นมันเนี่ย ดูต้นมัน ตรงนู้นต้นหนึ่ง ตรงนั้นน่ะรถเรา <laughs> เอ้ย งามแต๊งามว่า อันไหนที่มันจะไม่สะท้อนแสงนะพี่น้อง สวยเนาะพี่น้องเนาะ ดอกมันเป็นพวงเป็นพวงอยู่พี่น้อง งามคัก ขาวบริสุทธิ์จริงๆ มันขาวมันบริสุทธิ์จริงๆ เลยพี่น้อง ขาวสวยมาก เป็นพวงเป็นพวงเลย โอ้ยเนาะ เข้ากับฟ้าเลยเนาะ ใช่ ย้อนถึงส่องแสง ดวงตะวันก็กำลังส่องแสง ดอกเชอร์รี่ก็กำลังบาน บานงามงาม ไม่มีคำบรรยาย ไม่รู้จะบรรยายยังไง นี่ทางออกถนนใหญ่ อันนี้ซอยเข้าบ้านเราแหละ นี่เข้าไปนี่ก็ลัดเลาะไปนี่ก็จะเป็นบ้านเราแล้วพี่น้อง ไม่ไกล ไม่ไกล เดินไปอีกนิดหน่อย ก็จะถึงบ้านเราแล้ว เอาต้นไข่ออกแล้ว ต้นไข่หายแล้ว ต้นไข่เรา เฮ้ย เห็นดอกไม้สวยไม่ได้ด้วยเรา มันงามเนาะ งามจนต้องตะลึง พี่น้องจ๋า สวยงาม สวยงามจ้ะ สวยงาม สวยงาม ลมแรง ต้นนี้ก็ดอกไม่เป็นพวงนะ ดอกไม่เป็นพวง ต้นนี้ดอกไม่เป็นพวง ต้นนี้ดอกมันจะเป็นพวงพวงเลย งามมาก ลมแรงพี่น้อง มาถ่ายแอปเปิลของเราดีกว่า แอปเปิลของเรา ไหนละตัวแมงภู่เมื่อกี้นี่แมงภู่หาย นี่แมลงภู่ตัวน้อย เอา จะไปไส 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 มาแม่ มาแม่ โอ้ยเนาะ ต้นนี้ปลูก 17 ปีแล้วนะพี่น้อง <laughs> ปลูก 17 ปีแล้ว แอปเปิลต้นนี้นะ ต้นนั้นปลอมเมอร์ ปลอมเมอร์ปลูกทีหลังต้นใหญ่กว่าแล้ว แต่ไม่ให้มันโตไง ตัด ไม่ให้มันโตนะ กำลังสวยจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกแอปเปิลอีกหน่อยมันก็จะหล่นแล้ว เดี๋ยวจะหมากแล้วบัดนี้ อันนี้ผักแป้น เอามาปลูกบ้านพี่น้อง มันก็บ่งามคืออยู่ในป่าเด้ ผักแป้นก็ปลูกหลายอยู่ ตัดหญ้า หญ้าบ้านในโศกหญ้าโศกเหย้าอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสวนห่างๆ ต้นกระเทียม นี่ ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมพี่น้อง แผ่ไวๆ เด้อพี่น้องนี่ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อ บ่อนี่บ่ได้ปลูกพี่น้อง มันปิวมา มันปิวมา มันกะแผ่ มันกะพัน <laughs> ต้นเล็กๆ น้อยๆ นี่แม่นเบิดโลดเนี่ย มันแผ่ มันพัน มันปิวมา ถ้าบ่อยากให้มันแผ่มันพันก็ต้องเด็ดช่อดอกมัน คือผักแป้นนี่ก็เด็ดออกเด้ บ่ให้มันเป็นเม็ด ถ้ามันเป็นเม็ดมันสิแผ่สิพัน เอาต้นอีหยังเนาะ บัดนี้คือสีม่วงเนี่ย ถอนถิ่ม บ่ได้ถอนหญ้าพี่น้อง อันนี้เป็นสะระแหน่กับอิหยังก็สตรอเบอรี่จ้ะ เสียงเขาตัดหญ้ากัน ตรงโน้นเนาะ เป็นกระป๋องกระป๋องกระป๋อง <laughs> ปลูกหยังก็บ่ขึ้นพี่น้อง ยามเช้ามันเย็นเนาะ สะระแหน่กำลังงาม ต้นกระเทียมนะ กระเทียมใหญ่แน่ ต้นกระเทียมน้อยแน่ แล้วก็ต้นหอมเนาะ แล้วก็ผักแป้นบ่แผ่ปานจักเทื่อ อ้าว มุดไปมุดมา มุดออกมาจากโคลนนั่นละ แล้วเราก็มีนางงามอยู่ นางงามอยู่ดอกเดียวนี่ นางงาม นางงามอยู่ดอกเดียวจ้า นางงาม นางงาม ที่จริงอะปลูกเยอะนะ แล้วก็เนี่ยมาถอนหญ้าแล้วเสียบหัวมัน มันก็เลยนั่น นางงาม นางงาม เอาให้เบิ่งสวนหน่อยๆ ฮกๆ นี่ล่ะ มันบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องเอ้ย